ก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกแล้วนะฮะ อีกครั้งครับ กับวันนี้ผมอยู่กับ captain bounty ครับ โอ้โหโจรสลัดครับ ขับเรือนะ อ่า ทุนประมาณ สี่พัน สี่พัน ละกัน สี่พันหนึ่ง ตัวแพง เป็นหน้ากัปตัน เหมือนเดิมครับ ตัวถูกเป็น อ่า อักษร อ่า bet ยี่สิบครับ ทุน สี่พัน นะ ย้ำอีกที ไปครับ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกม ที่อยู่นอกกระแส หรือเปล่า ผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะเกมนี้ ส่วนน้อยครับ ส่วนน้อย ไปครับ อ๋อ อันนี้แตกทีนึง ได้คูณทีนึง แต่ว่าเหมือนกับว่า เอ่อ ลายเนี่ยมัน มันต้องเชื่อมกันด้วยนะ มันถึงจะแตกให้นะ เนี่ยฮะ ต้องเชื่อมกันนิดนึง เพราะมันมีแค่สามแถวนะ นับจากข้างบนลงมา โอเค ติดเทอร์โบหน่อย ไปครับ สิบหมุน bet ยี่สิบครับ โอ้โห ดอกนี้สวย ได้อะไรมาเนี่ย เข็มทิศ สงสัยต้องลุ้น เข้า เอ่อ เจ้าตัว scatter อย่างเดียวแล้วมั้งฮะ ถ้างานนี้นะ ดูแล้ว โอ้โห จะเต็มหน้ากระดาษนี่มันก็คงยาก ผ่านไปไวเหลือเกินนะ ไปครับ สามสิบหมุนไปเลยแล้วกัน รัวๆหน่อย ฮึบ อึ๊บ โอ้โห วายเข้าดังดีนะ เข้าตัวอักษร ไม่เป็นไรครับ ไปเรื่อยๆครับวันนี้ ไม่รีบ โอ้ค่อนข้างเกลือเลยนะเกมนี้ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างเกลือเลย scatter ไม่มา ลุ้นต่ออีกที ฮึบ ไม่มา โอเค ไม่เป็นไร เข้ายากมากครับ ดูแล้ว ฮึบ หรืออาจจะไม่ถูกกับ bet ยี่สิบ โอ้โห ไม่แตกเลยครับ เหลือเชื่อ แต่หน้าเริ่มสวยนะ เริ่มร่อยหรอ จังหวะนี้ทุน ทุนเราเริ่มร่อยหรอไปเรื่อยๆ ไปครับ ขยับเบ็ดหน่อยครับ สิบหมุน ฮึบ อ่า scatter ไม่มาอีกแล้ว โอ้โห ตัว A ต่อนะ ไป เชื่อม ปึ๊บ โอเค โอ้แล้วแตกแต่ละทีมันน้อยด้วยครับ ดูทรงแล้ว ต้อง scatter อย่างเดียวครับ scatter เท่านั้นครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่าครับเนี่ย เอ่อ ใครรับชมรับฟังกูก็เกมนี้อยู่ในค่าย พี จี นะฮะ ใครอยากลองเล่นก็ไปเล่นกันได้ครับ แต่ผม <laughs> แต่ผมว่านะ แม่งแตกยากเกมเนี้ย ผมเคยเล่นแล้ว เคยหมดไปทีละ วันนี้ผมมาเล่นคืออยากรู้ว่ามันจะเข้าไหม มันจะแตกหรือเปล่าครับ หรือจะหมดครับ เดี๋ยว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  สองร้อยไม่เอา อ่า แปดสิบแล้วกัน ไปครับ เบ็ดแปดสิบครับ ฮึบ ทำไมมาก็ ก็หมดแล้วครับ ดูทรงแล้ว โอ้โห แตกยากมากเกมนี้ บอกเลย โอ้ ยังดีครับ ยังคอมโบเรื่อยๆครับ เบ็ดแปดสิบ ถือว่าโอเคนะ ไม่น่าเกลียด ถือว่าแววดีครับ แววดี กับเบ็ดแปดสิบ ไปต่อครับ ฮึบ มาไหม ฮึบ โอ้โห ไม่มานะ ลุ้นอะไรได้ครับเนี่ย ลุ้นค่อนข้างยากเลยนะ ลายมันแค่นี้ โอ้ย สุดซอยครับ โอเค ไปครับ สามสิบหมุนไปเลยล่ะ ฮึบ โอ้โห เกลือจัด เนี่ยครับ คือถ้ามันโดนตัวถูกมันก็ได้แค่ยี่สิบกว่าบาท โอ้โห แต่ดอกนี้สุดซอย โอเค ถ้าสุดซอยบ่อยๆก็โอเคครับ มาทีมาสองร้อย สองร้อย ตัวคิวเข้าครับ โจรไม่มา พี่โจร โอ้โห เค็มเหลือเกินครับ ฮึบ โอ้โห ไปครับ ไปต่อครับ ไม่มีแววเลยนะ โอเค โอ้ แตกทั้งที่สามสิบสองบาท เรียบร้อยครับ โอเค ถ้าอย่างเงี้ย คุยกันได้หน่อยครับ โอ้โห เข้า scatter ครับ สิบ free spin นะฮะ เอาแล้วฮะ bet แปดสิบซะด้วย มาครับ มา เริ่มต้นด้วยคูณสามนะ ดอกแรกก็ได้ตัวแพงมาเลย โอเค โอ้โห ต่อตัวแพงอีกที สวยครับ สวยเลยดอกนี้ ต้องคุณภาพหน่อยนะ เข้ามาทั้งทีครับ ต้องหมุนอย่างคุณภาพหน่อยครับ ฮึบ โอเคครับ ดอกนี้ ได้ขวดแล้วก็วายสองตัว ขวดมาอีกสองขวดครับ คูณเก้าแล้วฮะ ต่อเนื่องไหม โอเคครับ สวยเลยครับ คูณสิบห้า โอ้โห เต็มเต็มดอกนี้ สวยเลยครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าไหร่ครับ สองพันห้า โอเคเลยครับ ค่อยฟื้นขึ้นมาหน่อยครับ โอ้โห ดีที่เราเข้า scatter ด้วย bet แปดสิบนะ ผมถือว่าโชคดีมาก โอ้โห K สุดซอย เก้าร้อย ได้ Y ขวดต่อครับ K มาไหม ได้ A มาครับ โอ้โห ถือว่าเป็น combo ที่ work เลยทีเดียวครับ โอ้โห เท่าไหร่ครับดอกนี้ เอาไปอีก สองพันแปดร้อย ครับ mega win ครับ ปืนใหญ่ลั่นไปเลยครับ ดอกนี้ สวยครับ อีกสองหมุนแถมไหมครับเนี่ย สุดท้ายไม่แถมนะ โอเค ไม่แถมไม่เป็นไรครับ โอ้โห หกพันหกร้อยยี่สิบสี่ ครับ Thank you very much ครับผม เดี๋ยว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  คือเราโชคดีตรงที่เราเข้า scatter นะ ด้วยเข้าไปด้วย bet แปดสิบ พอดีครับ โอ้โห ไม่งั้น ผมให้เลยทั้งร้อย ร้อยทั้งร้อยนะ หมดครับ <laughs> หมดแน่นอนครับ โอ้โห ในเมื่อมันมา scatter ให้แล้วครับ อย่าไปรอช้าครับ แยกย้ายครับวันนี้นะ อย่าไปฝืนครับ เล่นแล้วอย่าไปฝืนครับ กำไรเท่าไหร่ครับเนี่ย สี่พัน ครับ ประมาณนี้ครับ รีบเล่นรีบเลิกครับ ในเมื่อมันแตกให้เราแล้ว เราก็อย่าไปฝืนมันครับ ไม่โลภครับ เล่นอย่างมีสตินะฮะทุกคน อ่า ใครรับชมรับฟังก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe นะครับ ส่วนวันนี้ Thank you very much ครับผม